ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะวันนี้มาอยู่กับช่องโยชิเทนะคะกับเกมต่อที่เราเล่นกันมาหลาย part แล้วนะคะ Contraband Police นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะคะ ไปเป็นตำรวจกันนะคะทุกคนชอบเกมนี้มากเล่นต่อไม่เลิกเลยหนูจะเล่นจนกว่ามันจะหมด demo นี้ละค่ะ <laughs> เมื่อไหร่มันจะลงเกมเต็มเนาะเตรียมวางจำหน่ายนะคะ แต่ว่ายังไม่มีขายถ้ามีมานี่หนูจะรีบซื้อเลยนะคะ เตรียมเต็มนะ รอดูกันได้เลย โอเคมาเลย วันจันทร์ที่ 20 นะคะ สหายพร้อมหรือยังวันนี้เราจะมาตรวจสอบสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไป ตอนนี้ไปทำงาน แค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรอย่างอื่นใช่ไหม ได้เลยชอบเลย มา วันนี้วันที่ 5 แล้วใช่ไหมที่เราทำงานที่นี่นะคะ รับรื่น รถสีแดงเชีย
Nego opna
สวัสดีฉันหวังว่าควบคุมจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะ
zaštita otuda. Rupšaju od
ขอเอกสารหน่อยครับ ไปดูสภาพรถก่อนนะคะ ไฟแตกหนึ่ง ไฟแตกหนึ่ง นะคะ มียางแบนไหม กระจกไม่แตก ไฟข้างในไม่แตก โอเคนะ วันนี้เขาให้ขนไปได้ใช่ปะ น่าจะได้นะวันเนี้ย ไม่เห็นมีบอกอะไร โอเคมาดูเอกสารนะคะ หน้าตรง ชื่อตรง หมดอายุตรง หนังสือเดินทาง ตรง แล้วก็ ประเทศอันบรัก ไม่ใช่ นี่นะคะ ตรง ประเภทรถ หนูว่าตรงนั้นจำได้ เอเซอร์วี เอากดผิดอีก เอเซอร์วี นี่ถูก แล้วก็รายการสิ่งของนะคะ ถังเบียร์2และแอปเปิล2ปูนซีเมนต์4ถังเบียร์4โอเค วันนี้เราไม่มีข้อจำกัดนะคะ แล้วก็ส่งไปได้ เลย ใช่ไหม เช็คที ไฟแตกอันเดียว โอเค ใช่แหละ ผ่านจ้า
Ruksaya.
มีงานให้ทำอีกเยอะ รีบไปรีบไป perfection นี่เพื่อแบบ perfection ถูกทุกอย่างเลย
Nego dajnara. Propšaju od dokumenty.
มา ดูกันนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอะ ซะงั้น โอ้ย มันขับรถหนีเข้าไปเลย
Otojcie wali.
โอ้ยเปิดเพลงแล้วไปเดียว เปิดไซเรนนะคะ ขี่ต้องขับตาม อะไรกันเนี่ย ไปไหนแล้ว โอ้ย หนีไปไหน รถตำรวจนี่มันเร็วกว่าไหมเนี่ย เจอแล้ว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 มันทำยังไงอ่ะ ไม่ขวางหน้ารถเหรอ อุ๊ย ชน มันไม่รู้สึกมันขับช้ากว่า นี่เร็วสุดแล้วใช่ไหมรถ มันจะไม่ทันแล้วนะนี่ โอ้ย มีน้องแพะอยู่ข้างหลังรถด้วยนะ หยุดนะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชน ชนเลย ชนเลย เดี๋ยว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  หยุดแล้ว เมื่อกี้มันเขียนว่าเขาตายแล้ว ตายเลยเหรอ ปลดล็อกเรื่องราวผู้ติดต่อที่หายไปตกลง เลื่อนได้เลื่อนยศเป็นจ่า เขาคิดว่าเขาจะหนีได้ ตายเลยเหรอ เดี๋ยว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  ดึง ค้นร่างกาย ตายเลยเหรอ ลุง โอ้ ดึงทำไมอ่ะ เออ เออ ว้า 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 โอ้ตาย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 ถึงกับตายกันเลยเนี่ยปิดไซเรนก่อนนะคะ โอเคกลับบ้านนะคะ กับชายแดนเหมือนเดิมแหละ โอ้โห ถึงกับตายเลยเหรอเนี่ย โอ้ย เฮ้ย มีคนมาเก็บศพไหมน่ะหนู <laughs> มีการดึงออกมาได้ด้วยนะ ในเลื่อนยศเป็นจ่า อ๋อ ไอ้สีเขียวมันคือยศนั่นเอง เราชื่ออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย กระจกรถตำรวจแตกไปหมดแล้ว เฮ้ย ไม่น่าเลยนะลุง ถึงหรือยังนี่ โอเค จอด เฮ้ย ไปที่ออฟฟิศงั้นเหรอ ยังมีรถรออยู่เนี่ย รอนานมาก ไปทำอะไรอ่ะ รับโทรศัพท์ สหาย ฉันเพิ่งสูญเสียการสื่อสารทางวิทยุกับกองพลแทรกแซงของเราที่โรงไม้ มันดูไม่ดีเลย ไปที่นั่นโดยด่วนและตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น โพโนโซโลคินจะช่วยเหลือคุณ นำอาวุธของคุณออกไปจากโต๊ะด้วยนะ รับคำสั่ง แท็บนะคะ โอเค กลับมาติดต่อกับกองพลแทรกแซงที่โรงไม้ ขาดการติดต่อกับหัวหน้าเหรอเนี่ย โอ้ย ตีหน้าอีกอะ คนนี้ปะ อาวุธกับใครนะ อาวุธ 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 ไม่ใช่ อ๋อ ตรงนี้ ลูกศรเขาก็เด่นอยู่นะ อุ๊ย ได้ปืนว่ะ ปืนมาละ มาคารอฟนะคะ โชคดีสหายเดลาเต็งด้วย โอเค โอเค ไอ้รถ ไม่ซ่อมกระจกก่อนเหรอ <laughs>
Это пработа апаратни проблема
อาจเป็นความล้มเหลวของฮาร์ดแวร์อีกครั้ง มันเกิดขึ้นอย่างน้อยเดือนละครั้ง
Это залежно от дрони от монтра.
อ๋อ การขาดการติดต่ออย่างเงี้ยเหรอ ดู map ก่อนนะคะ โอเค เราจะไปทางนี้แล้วค่ะ เลี้ยวขวา ไอ้ทางแยกนั้น เราผ่านได้ไหมวะ ทางแยกเนี้ย เดี๋ยว ยืนรอก่อน ทางนี้มันไปไม่ได้แฮะ ได้ปืนมาด้วย เดี๋ยว ดู map ก่อน เราอยู่ตรงนี้ หนูว่าเราน่าจะไป เลี้ยวตรงไอ้ร้านเครื่องมือของเวโดนะคะ เจอแยกหน้าเลี้ยวซ้าย โอเค แยกหน้าเลี้ยวซ้าย อ้าว ไปไม่ได้ โถเอ๋ย มันก็ต้องอ้อม โอ้ อ้อมไกลเลยค่ะ ใช่ใช่ ต้องไปไอ้ทางน้ำตาลที่เราเคยไปร้านของเวโดนะคะ มันจะทางนั้นมันไม่ปิด ทางลูกรังตรงนั้นมันไม่ปิด แยกต่อไป ไอ้ผู้บัญชาการคนนั้นคือไม่ใช่หัวหน้าเราที่สั่งมาตลอดใช่ไหม คือหมายถึงอีกคนนึง ที่เป็นหัวหน้าอีกขั้นนึงหรือเปล่า แต่หัวหน้าเราก็ยังคุยกับเราได้อยู่นะเมื่อกี้ ไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้ ตัวตนอยู่ไหนก็ไม่รู้ อุ้ย รถยังอยู่เลยค่ะ นี่แยกนี้ โอ้ยไหวไหมเนี่ย ทางลูกรังนี้นะคะ ตรงไปเรื่อยๆ เจอโรงไม้ ที่นี่ เฮ้ย อะไรอะ ตื่นเต้น ขอให้เป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมมือที่ดีนะ ฮะ
Nie tap to uwagi.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าจ่า
Sina Gavrilo prestio zazdro kriminalo.
โก กาลิโลฟร่วมมือกับอาชญากรออกไปจากที่นี่เถอะ
Shida!
ฉันจะ แจ้งสำรวจ
Ajo madro uświadomica inspektora
สารวัตรทราบถึงเหตุการณ์นี้เป็นการส่วนตัว
i wiecie.
เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้โหเพลงเดี๋ยวเพลง เดี๋ยว เพลงเราขับรถไม่ได้เหรอแล้วเพื่อนเราที่มาด้วยอ่ะ เดี๋ยว อย่าตายละสหาย อาคิด <laughs> ต้องการคุณอยู่นะ อ๋อจบแล้วเหรอ ขอบคุณที่เล่นข้อสอบสุดท้ายเราทิปสินค้าต้องห้าม โอเคนะคะก็จบแล้วนะเมื่อกี้เพลงขึ้นสวยมากก็นะคะเดี๋ยวเกมเต็มมาเมื่อไหร่หนูจะรีบซื้อมาเลยนะคะเพราะว่าหนูชอบเกมนี้มากๆเลยนะคะก็เป็น demo ที่ดีนะคะก็เราก็รู้อยู่แหละแล้วแหละว่ามันเป็นแนวแบบว่าคือไม่ใช่แค่เป็นการ ตรวจเข้าเมืองด้วยนะคะมีการทุจริตกันด้วยมีการแบบว่าจับแบบว่ากุมขังมีคนหนีนู่นนี่นั่นนะคะมันไม่ใช่แค่แบบว่ามายืนตรวจอย่างเดียวนะคะก็เป็นเกมที่ดีนะคะทุกคนชอบมากเลยโอเคถ้าเกมนี้ออกมาเมื่อไหร่จะรีบซื้อทันทีนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะโอเคบ๊ายบายจบแล้วนะ